สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก พี่น้องคนสหกรณ์นักสหกรณ์ชาวสหกรณ์ และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เช้านี้คลิปนี้นะครับ ขอนำเอาสาระความรู้ มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน มาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอ ครู อาจารย์ คืออะไร ครูอาจารย์คืออะไร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ครูอาจารย์ คือปูชนียบุคคล มีหน้าที่สั่งสอนศิษย์ให้เป็นพลเมืองดี มีคุณวุฒิ และคุณธรรม ควรประพฤติตน ดังนี้ นั่นคือเป็นผู้มีจรรยา มีเมตตาต่อศิษย์ ไม่สอนผิดหลักวิชา มุ่งค้นคว้าอยู่เสมอ ไม่พลั้งเผลอ ประพฤติผิด รักศิษย์ไม่ลำเอียง ไม่คิดเกี่ยงการงาน คิดบริการสังคม นิยมความเป็นบัณฑิต พูดทำคิดแต่ทางดี นี่เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน ฝากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้คิดได้พิจารณา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะมีความสุข ในการ พูดทำคิดแต่ทางดี ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจ รับชมด้วยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ